คุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวลูกอย่างไรเมื่อเข้าสู่วัยคลาน เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ลูกกำลังจะเข้าสู่วัยคลาน ลูกนั่งได้แล้วนะคะ ต่อไปก็คือการกระดึบหรือว่าการคลานนั่นเอง เด็กนะคะจะเริ่มคลานที่อายุประมาณ 9 เดือน อาจจะเร็วหรือว่าช้ากว่านี้ได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่พัฒนาการด้านร่างกายของเด็กแต่ละคน เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบลูกเรากับลูกของเพื่อน หรือว่ากับลูกคนข้างบ้าน หรือว่ากับลูกของคนอื่นๆนะคะ ว่าทำไมลูกเขาคลานลูกเรายังไม่คลาน 9 เดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องพัฒนาการ อาจจะเร็วบ้างช้าบ้าง ซึ่งเกิดขึ้นได้แต่หากลูกของเราอายุ 1 ขวบแล้ว ยังไม่กระดึบหรือว่ายังไม่คลาน อันนี้คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะพาลูกหาหมอนั่นเอง ควรเตรียมพื้นที่นะคะ ให้กว้างๆเพื่อความปลอดภัยสำหรับการฝึกคลานของลูกนะคะ ไม่มีสิ่งกีดขวาง แล้วก็เฝ้าระวังดูแลอุบัติเหตุลูกขณะที่ลูกกำลังฝึกคลานนะคะ ให้ปลอดภัยนั่นเอง เมื่อลูกคอแข็งแล้วนะคะ เด็กจะคอแข็งอายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ย คอลูกจะแข็งแล้วนะ ต่อไปก็คือการควรฝึกให้ลูกเริ่มนอนคว่ำนะคะ เล่นเพื่อฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่จะใช้ในการคว่ำแล้วก็เตรียมความพร้อมในการนั่งแล้วก็การคลานต่อไปนั่นเอง คุณแม่จะช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ลูกอยากคลานได้โดยการหาของเล่นหรือว่าสิ่งจูงใจนะคะ ให้ลูก คลานเข้ามาหาหรือว่ากระดึบเข้ามาหา อาจจะเป็นการเรียกชื่อของลูกก็ได้นะคะ หรือของเล่นที่มีเสียงดังกรุ้งกริ้งสีสันสดใส เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะ ให้ลูกเข้าหาเรานั่นเอง เมื่อลูกนั่งได้แล้วนะคะ พัฒนาการต่อไปของลูกก็คือการกระดึบหรือการคลาน ซึ่งการนั่งนะคะ เด็กก็จะนั่งได้ที่อายุประมาณ 4-6 เดือนประมาณนี้นะคะ อาจจะเร็วกว่า 6 เดือนนะคะ หรือว่าอาจจะช้ากว่า 6 เดือนนิดหน่อย หาก 9 เดือนแล้วลูกของเรายังไม่นั่ง ก็ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอนะคะ สำหรับการนั่งแล้วนั่งเสร็จแล้วก็จะเป็นการคลานนั่นเอง เมื่อลูกของเราเริ่มนั่งได้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรที่จะอุ้มลูกบ่อยจนเกินไป ควรฝึกให้ลูกนั่งเล่นคนเดียวนะคะ ซึ่งเรามองดูอยู่ห่างคือไม่อุ้มนะคะ บ่อยๆ เพื่อที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อนะคะ ในการคลานต่อไปได้มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเอง การคลานของเด็กแต่ละคนนะคะ จะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะคลานไปข้างหน้า บางคนอาจจะคลานถอยหลังก็มี เด็กบางคนอาจจะคลานไปด้านข้างก็มี ซึ่งจะพบได้ในเด็กที่กำลังฝึกคลานนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลถึงการคลานของลูกนะคะ ว่าจะคลานแบบไหนลักษณะอย่างไรบางคนก็เป็นไงไม่คลานกระดึบแล้วก็เกาะยืนนะคะ แล้วก็เกาะเดินเลยก็มี สำคัญที่สุดเราก็ต้องเฝ้ามองนะคะ หรือว่าตรวจพัฒนาการของลูกเรื่อยๆ เมื่อพาลูกไปฉีดวัคซีนนะคะ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ ก็ให้ตรวจพัฒนาการของลูกด้วย ซึ่งจะมีสมุดนะคะ DSPM เช็คตรวจพัฒนาการของลูกนั่นเอง แล้วหากเราสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ในพัฒนาการของลูกก็ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอปรึกษาคุณหมอนะคะ ไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่นนะ ทำให้เราเครียดหรือกังวลใจเปล่าๆ แล้วก็สำคัญอย่าเปรียบเทียบลูกของเรากับลูกคนข้างบ้านหรือกับลูกของเพื่อนนั่นเอง ไม่งั้นคุณแม่จะเครียดมากๆเลยในการ พัฒนาการของลูกในแต่ละวัยค่ะ นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ แล้วเราจะเตรียมตัวหรือว่าฝึกลูกคลานอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ